คลิปที่แล้วพากย์สองหนุ่มตัวตึง คลิปนี้มาลองพากย์สองลุงกันดูนะครับ เห็นคอมเมนต์ขอกันเข้ามาเยอะมากเลย ก็สั่งไปดิ ผมสั่งนี่คือนโยบายไงเล่าไอ้บ้า เออ ผมสั่งเนี่ยนโยบายหมดยังมาถามนโยบายผมนโยบายกระทรวงไอ้ที่เขาทำทุกวันเนี่ยผมสั่งเข้าใจหรือยัง เออ ไม่ต้องมาบอกเสียงดังไม่ได้โมโห เสียงดัง โมโหที่ไหนเล่า ตอนนี้ไม่เร่งตรงนั้นแล้วมาเร่งตรงนี้ไอ้ห่าเพราะมันขี้ข้าหรือไงวะ เข้าใจหรือยัง ไม่ได้โมโหเลย อารมณ์ดีทำไมทำไม มันถามคำถามแบบนี้ได้ไง พอใจไหมก็ต้องพอใจสิว่าค่อยมันทำอะ
นาฬิกานี่ก็ไม่ผิดเลยครับ ผมเอา ผมยืมเพื่อนมาจริง ๆ ยืมเพื่อนเพื่อนมันให้ผม เพื่อนมันมีนาฬิกาเป็นสามสามสี่ร้อยเรือน แล้วก็เอามาให้ผมผมเปลี่ยนใส่ เออ แล้วแล้วคนก็ไปถ่ายถ่ายถ่ายแล้วไปเอามา ว่าผมเปลี่ยนนาฬิกา ก็ผมก็เปลี่ยนจริง ๆ แล้วผมก็บอกกับปปชก็ไปจริง ๆ ว่าผมผมผมไม่ได้ซื้อ เขาบอกมึงเอาไปใส่ว่าว่าว่าไปใส่ให้เพื่อคนอื่นเขาจะได้ดูว่ามึงมีตังค์ <laughs>
ทุย